สวัสดีครับ วันนี้จะมาทอดปลาไนกินครับ กำลังปรุงอยู่ครับ มาใช้เกลือแล้วก็ พริกป่นผงชูรส แล้วก็รสดี มาแล้วเอาไปทอดครับ ทอดปลาไนกินครับ ใส่น้ำมันหอยแล้วก็ ซอสฝาเขียวด้วย กลิ่นหอมมากเลย มาได้แล้วครับ จะเอาไปทอดครับ เนื้อปลาไนสวยมากเลยครับ ตั้งกระทะครับ เดี๋ยวเอาน้ำมันลงครับ แล้วเอาปลาไนมาทอด
ไทย
เอาน้ำมันลงแล้วครับ รอให้ร้อนก่อนแล้วก็ค่อยเอา ปลาไน ไปทอดครับ
โอ้มันดูแล้วก็มันดูว่า
เอาไปทอดแล้วครับ ทอดปลาไนครับกินข้าวเช้า เดี๋ยวตามมาครับ
nó thì nó
ได้แล้วครับ สีเหลืองน่ากินมากเลยครับตอนนี้ ทอดปลาไนทอดหัวปลาไน
mình chia đủ họ thôi để cho mình nhiều cũng không có nó có đủ rồi chia đủ ta.
ทอดปลาไน ทอดกระทะใหม่แล้วครับ ทอดกระทะที่สองครับ ทอดกระทะสุดท้ายครับ ข้าวครับ น่ากินมากเลยครับปลาไน
我
ปิดเตาแล้วครับ เสิร์ฟแล้วครับ
这种都没分到东都到两点。那个是讲，
你叫嘛，我就那样的。
嗯，个那叫老个一浪。
ตำพริกครับกระเทียมแล้วก็พริก แล้วก็เอาพริกป่น ไปตำด้วยครับ เพื่อให้สีสวย ก็ ผงชูรส ก็เกลือ ตำแบบง่ายๆครับ พริก แล้วก็พริกป่น กระเทียม แล้วก็เกลือผงชูรส ใช้แค่ 3-4 อย่าง หอมนะหอมพริกมากเลยครับ ได้แล้วครับ กินข้าวครับกินข้าวเช้าครับ ทอดปลาไนครับวันนี้ น่ากินมากครับ และก็ต้มจืด